ท่านหยัง
ไปอาบน้ำแล้วไม่ตัว เฮ็ดทาแป้งก็ฮ้อน ไปกินจากขุมไม้ไม่
เราต้องรูป
อิหยัง
ปิดตาอันเฮ็ดอันนี้ <laughs> อย่ามามากันเด้อ
อาบน้ำแล้วไม่ตัว บ่ท่วงฉันครับว่า
เออ
มาขึ้นคือขึ้น เรื่องตัดหญ้าที่ เป็นตะได้กินบ่นะจวน
จีน
นี่แม่
อืม
ที่บ่มีน้ำ
สวัสดีค่ะ เอาพ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลง เฮ็ดเวียกแล้วใหม่ๆซะแล้วพี่น้อง กำลังเซาเมื่อยพอดีบ้าคิดฮอดพี่น้องเด้ว่าซั่นอัดคลิปให้พี่น้องฟังเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า หาก่อนลำมาแล้วใกล้สิฮอดมื้อเข้าพรรษาเนาะ ก็อยากชวนพี่น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานผู้เจ้าหนึ่งว่า โอ้ยข่อยบ่ทันได้เฒ่ายามเฒ่าข่อยจังสิเข้าวัดดอกว่าซั่นว่าเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ทันได้เฒ่าบ่ทันได้เป็นหยังดอกเฒ่าพุ่นล่ะจังสิเฮ็ดบุญบัดนะโอ้ยอย่าสิไป ไอ้ท่าว่าท่าเจ้าของเฒ่าเด้อผู้สิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานคล้องมื้อนั้นคล้องมื้อนี้บ่แม่นแนวอีกจักหน่อยมันบ่แน่บ่นอนเนาะชีวิตของคนเฮาเนาะ คันห่ามื้อจังนึกว่ายัง สะดุดตอหัวสักลงพุ่นจักสิตายบ่ตายบ่จักหม่องหัน <laughs> เอาฟ้าวเฮ็ดมีโอกาสเฮ็ดไว้โลดอันเฮ็ดน้อยๆไว้ก็บ่เป็นหยังเฮ็ดน้อยไปหาหลายสะสมกันไว้เนาะเอามื้อนี้ว่าสิชวนพี่น้องทำบุญซะแล้วเนาะลำเป็นทำนองกาฬสินธุ์ พ่อใหญ่เอ้ย
เออ
เจ้าอยู่
ครับ
มาเป่าแคน
สวัสดีครับพี่น้อง ผมอาบน้ำเฮาก็แล้ว <laughs> ข่อยฮ้อน
มันคือออกจากขุมใหม่ๆแต่ว่าสิอมเหรียญบาท
เอา ข่อยอาบน้ำแล้วใหม่ๆข่อยฮ้อนข่อยไปตัดหญ้าเลาะหมู่นี่ล่ะเลาะสวนเลาะเฮียนหมู่นี่ล่ะ
เอา แต่ถ้าแป้งกันมาท่าคือพุทธท่าให้คนผีหลอกแต่สนอง
เอา ข่อยโพกไว้ กับโพกไว้ถมความขี้ไล่ไว้ซั่นเป่าเลยติ
โอ้ เป่าแคนทำนองกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เด้อ
เอาไล่ใด เอาไล่ใหญ่ติ
แล้วมาบัดนี้แแม่เอ้ยแม่ แล้วเพิ่นว่าบุญเอ้ยบุญ บุญละที่เฮาเคยสร้างสิเป็นทางให้เฮาไต่ บุญของเฮาเคยสร้างไว้สิจูงขึ้นสู่วิมาน แล้วเพิ่นยังว่านั่นเอง การทำบุญว่านั่นอย่าคอยแต่ปีเดือนลายเดือน บุญละสิหมุนวนเวียนขั้นเปลี่ยนแปลงโอ้ยแรง เอ้ย เศร้า แล้วผู้บางคน คอยแต่ตัวเท่าชลาการขยำแก่จังศิลาเวียกบ้านขั้นไปเข้าดอกวัดนาวา แล้วคุณแม่เอ๋ย อดพ่อมองนอไปหน้าสังขาลาตั้งบ่เที่ยงผู้บางคนทางวัดบางกะบ่เตียงผ้าเหลืองนั่นกะบ่เห็น แล้วผู้ตองเพิ่นจังเน้นเพิ่นเป็นห่วงปวงประชัง ลาสาเด้อ แล้วลาสาเด้อขั้นตันทางย้ายมันมากวมกวง และแนวทำตัวให้เฮาเสริมมีแต่โซ่งอแต่เล่นโอ้ยเว้นกำสิน้ำหอดแต่แม่เด้ออย่ามัวกอดแต่หอแบงโอ้ยแพงไว้ให้แต่หลานเพิ่นมาน้อง ให้กินหันน้อเอาไว้สับให้ในพระองค์เจ้าคนนั้นว่าเมาแต่เก็บขันมากป่ากันมันสิสาดอกคำทาง จักรอยนี่ตาของเฮากะสิฟังคันสิทั่วไว้ควานัวบ่เห็นปองยาสะคองแต่มือนั้นยาสะคองแต่มือนี่คันนี้นะซองบ่เห็น เอ้ย แล้วสู้มือนี่มันเห็นบ่นอคุณตาง มอตาไซผ้าถลางคันแลนต่ำคันต่อไม่ แล้วมอตาใส่ผ้าความมอเตอร์ใส่ผ้าความตายกองกันนับบอกควยจากคนหนุ่มคนสาวจากหัวเล็กคันเล็กน้อยคันตายจอยบ่สั่งไผ แล้วผู้บ่ตาย ก็พากันห้องให้เหลือใจแดงบ่ทันเอ้ย คุณพ่อเอ๋ยทางกองบุญบ่ท่านใด สร้างไว้พ้นโลให้แก่ชลา และจังสิมาทานสร้างกันกินนานบัดยามแก่พวกคนหนุ่มคนสาวพากันจำไว้แน่ ทำเอาเรื่องทำเอาสาแต่น้อยน้อยทำเอาสาแต่น้อยน้อยคันเด้อเจ้าบัดเพื่อตาย แล้วจังว่าถูกน้อถูกท่านให้เพื่อแพ้อย่าแพงหลาย ให้คิดเห็นความตายพวกหมู่เฮาบ่หนีเว้น แล้วเว้นสิมาทางหน้าหรือทางหลังบ่หูเมื่อผู้มีลูกมีผัว ผู้มีลูกมีเมียงควรสิแปลงน้องก่อสร้างอย่าไล่ล่างดอกวัดนาวัง ละขั้นแม่นศาลาห่างหลวงตาวังวัดกระเป๋าบ่มีสงละเจ้าเฮาสิได้เพึงผู้ใด แล้วม้วนพระสงฆ์เพิ่นละสิยังคันอยู่ได้ พ่อแม่เพิ่นไปทาน อาศัยกัน ทั้งสองทางคันอยู่กันนะสองกรรม อาศัยกันทั้งสองกรรมทำความดีทั้งสองฝ่ายมวลพระสงฆ์สิดำลงคันอยู่ได้พวกชาวบ้านต้องซอยเหลือ แล้วเฮาต้องคอยเอื้อเพื่อไปเท่าทั่วอาวสานบ่มีไฟไปกินทานทางสมภารศิลาหนิงปล่อยกูดีโอ้ยวาง ไว้ แล้วคุณแม่เอ๋ยจักแม่นไผสิมาสร้างศาลาธรรมคันหิมปล่อยพวกผู้เฒ่าเฮาเอ้ยแล้วควรให้ละนอเวียกบ้านเอ้ย ไปอ่านสร้าง แม่นหวมกัน ไปอ่านสร้าง แม่นหวมกันเด้อคุณยาย โอ้ยนางโอ้ยน้องเอ้ย เอ้ย ละนาง จังสันแหละเนาะ ฟ้าวกินฟ้าวทานไว้เด้อ ซ้ำมีโอกาส จักหน่อยพอสิทาแป้งมนต์โอกโลก คือจั่งพ่อใหญ่หมอแคนนี่
ความขี้ร้ายเว้นตัวเนาะ
โอ้ย จักหน่อยทาแป้งมนต์โลกโลก เขาสิเอาเหรียญบาทเหรียญ 10 ยัดใส่ปากนะ บ่ฮู้เมื่อคิง
ไม่ร้อยแฮงดีแล้ว
มิฉะนั้นก็ฟ้าวกินฟ้าวทาน ผสมภารก็ต้องเพิ่งโยม โยมก็ต้องเพิ่งวัด วัดกับบ้านอาศัยเพิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มีผู้ไปตักบาตรหยาดน้ำพระเพิ่นก็บ่มีอยู่มีฉัน คันบ่มีพระก็บ่มีผู้จูงเข้าป่าช้าซั้นแหล้ว หาเพิ่นสิกุศลธรรมมาให้ก็บ่มีซั้นน่ะเนาะ มิฉะนั้นอาศัยกันทั้งสองกำทั้งสองฝ่าย พระก็ถ้าให้พี่น้องได้กราบได้ไหว้ทำบุญทำทาน พวกผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าหัวเล็กเด็กน้อยเฮาก็อย่าสะว่า โอ้ย บ่ทันเฒ่าบ่เข้าดอกวัดอยากอายคน เข้าแต่น้อยแฮ่งดี ได้บุญหลายคือกันละกับเฮาไปหา ไปหาอยู่หากิน ไปแต่เช้าก็ได้หลาย คันไปสายก็ได้น้อย เพิ่นว่า มิฉะนั้นก็บ่ผิดคำโบราณเพิ่นว่าจักอันจักแนว ฟังเอาเด้อ พี่น้องก็ได้ มิฉะนั้นก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่สนอกสนใจแม่ใหญ่สังเวียน ยังหากลอนลำกลอนนั้นกลอนนี้มาสู่พี่น้องฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ